เดี๋ยวมันไม่ถึง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็ FC นะครับ
ทักคนนั้นเราโอ้ยดีใจจนไปโอนเงินให้เขามาเลขเอ้า
มาจากฮ่องกงนะครับมา
มัน ไม่พอเขา
อุดหนุนเสื้อผ้านะครับ ร้านป้าคำใสแต่เช้านะครับ ตอนนี้8 นาฬิกากว่านะครับจำนวน
ไม่พอก็เลยได้โอนเงินจาก
มัน 250
250 คนแล้วก็รวมกัน
โอ้มาส่งผ้า
10 ตัวมันเป็น 13 ตัว
โอ้เนี่ยค่ะแม่ค้ามาส่งผ้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
มาส่งผ้าร้านแม่คำใสนะ FC
มาซื้อผ้าค่ะ
นะเสื้อผ้าสวยๆมากเลยเมื่อวานนี้เห็น
6 7
FC
8
ใส่ เขาเรียกว่านี่เป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ
8 9
เมื่อวานนี้นี่
7
นะคะนี่เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ
2
แต่เป็นสีส้มสวยมากเลยนะคะ
13
นี่ค่ะ
13 ตัว
มาลูกมาเอาโทรศัพท์
มาส่งผ้าร้านแม่คำใสนะคะ
มาจากเมืองนอกนะคะ มาจากญี่ปุ่นบ่
นี่ค่ะ
แต่
ฮ่องกง
โอ
250
้ เหมาเลยใช่ไหมคะคุณแม่
เหมาเลยค่ะโอ้ยดีใจแต่เช้าเลยวันนี้
โอ้โห ร้านแม่คำใสโดนเหมาแต่เช้าโอ้โห
ให้แม่ละ 3,000ถูกแล้วล่ะคุณป้าเข้ามาคุณป้า
ดีใจกับแม่คำใสเลยค่ะ
ลด 100
โอ้โหเหมาเป็นหลายตัวเลย โอ้ปัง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 ออเดอร์โดนเหมาเลยนะแม่ไม่ต้องขายแล้วเด้อค่ะ
โอ้ยดีใจจน
แม่ดีใจจนแม่ อย่าบอกมือสั่นเลย
จ้า จ้าไปลง
แม่อย่ามือสั่น
ดีใจนะคะก็ FC ก็รู้เนาะว่า
โอ้ยดีใจดีใจ ค่ะโอ้ FC น่ารักมากเลย
ป้าคำใส ท่านนี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาให้ป้าคำใส
ค่ะ
13 ตัวนะคะวันนี้
13 ตัวเลยทีเดียว
คงเฮงเฮงเฮง้
โอ ยเฮงเอาเงินตกเงินตกเงินตกเลย
โอ้ ก็สาธุนะคะเจ้าปู่ปริจิต
โอ้โหรับทรัพย์แต่เช้าเลย
ก็รับทรัพย์แต่เช้านะคะเดี๋ยวจะให้พรนะคะพ่อฟื้นหาเงิน10มา
ดีใจกับแม่คำใสด้วยเด้อนะคะ
มันทอน
ทอน ค่าน้ำก็เอาคืนไปนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC มากเลยนะคะ
มาเอาพรก่อนนะคะ
นะแม่คำใสดีใจ
ตรงตวงนะคะ
มาลูกมารับพรกับคุณยาย
มากเลย รับพรรับพรรับพรรับ
มารับพรเลยลูก
เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา
พร
เข้ามา
นะ
ทำตรงตวงนะคะ
ทำตรงตวง
จ้า หอบเอาเงินนะคะ
รับพรรับพรก่อน
ก็สาธุสาธุนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเจ้าจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ด้วยเทินส
สาธ
สาธุขุ
าธุ
ค่ะ
อบคุณมากนะคะคุณ
จ้
ค่ะโอ
ป้า
า
้ยนะคะนี่ค่ะปลาก็โอ้สีส้มสว้ยมากเลยนะ
โอ
ขอบคุณหลาย
สุเทพ
ก็สีส้ม
แม่นะดีใจเว้ยโอ้โห
แม่ผมขออนุญาตรีวิวได้ไหม
ได้ค่ะ
ผมบอกว่าแม่บ้านนายาย
ค่ะบ้านนายาย
อืม
ครับผมครับไม่ใช่
โอ้นี่นะคะ
ผมดีใจครับผมจะขออนุญาต
ทีนี้
โอ้วันนี้ดีใจมากเลย
รีวิว ตอนเช้าขอบคุณครับ
ดีใจมากเลยค่ะจ้ะจ้ะอ่ะต่อไปคุณแม่จะไปเหมาร้านไหนเนาะนะคะอ่ะ
ถ่ายกับปู่ปาริจิตนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะนะคะ ก็ดีใจทานแม่คำใสเนาะนะ
เป็นบ้านนายายแล้วก็
จ้ะ
FC ก็อย่าลืมนะคะฝากผลิตภัณฑ์
โอ้ยเมื่อวานนี้ไม่ได้ขาย
TP Coffee TP Coco TP Skin ด้วยนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพาเบต้ากูแคน
จะกดให้คุณลุงอยู่ด้วยแต่ว่าไม่คอมเมนต์เพราะว่ารู้ว่าคุณลุง
ก็อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยค่ะ
ก็ไปแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
นะคะผู้ใหญ่ใจดี นะคะ
ครับขอบคุณหลาย
เราก็กดไลค์ให้แล้วก็เราไปทำงานกดแล้วก็เปิดทิ้งไว้งั้นแหละ
ขอบคุณมากๆทุกท่านนะคะที่ท่านกดให้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สั่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปไหว้แต่เช้าเลย
โอ้ ไปลงคลิปก่อนลงคลิปก่อน ยังไม่ได้ไปรับน้องฟางเลย
วันนี้ก็มีFC นะครับทางฮ่องกงนะครับก็เดินทางนะครับมาอุดหนุนเสื้อผ้า ร้านป้าคำใสนะครับวันนี้ตอนเช้าจำนวน13ตัวนะครับวันนี้ก็
ก็ป้าคำใสก็ดีใจ
เป็นวันที่22มีนาคม2566นะครับ ขึ้น1ค่ำเดือน5ปีขาน ตรงกับวันพุธนะครับสีประจำวันวันนี้ก็คือสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับ ตอนนี้ก็ นะครับ FC ทางฮ่องกงนะครับก็กำลังเดิน ทางนะครับตอนนี้ รถคนติดตลอด ก็หันหัวนิดนึง
ไปก็ถามหาป้าคำใสเลยนะคะก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ป้าคำใสอยู่ตรงนั้นพอดี ไปกดให้ก่อนเนาะ
เราไปถามอยู่พุ่น
กดให้แต่เราไม่ได้คอมเมนต์เราว่าเหมือนคืนเลยเรากดให้ทุกช่อง ลืมอะไร ลืมกระเป๋าเงิน
เราขึ้นรถไปเด้อ ครับตัวนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับก็
ไปส่ง FC ขึ้นรถนะคะ
มีไว้ ไล่สดอยู่บ่
ไม่สด
โอ้ย8 นาฬิกากว่าแล้วได้
อ่ะลงให้หน่อย จ้าโชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับสำหรับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็ลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP โกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เซรั่ม แล้วก็เสื้อ ปาริจิต นะครับนาคราชนะครับ หลากหลายสีหลายไซส์นะครับ แล้วก็ยังมีเสื้อคอปก แขนยาวนะครับ คอปกแขนสั้นนะครับ สีขาว นะครับ ก็สั่ง ซื้อสั่งหาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 063 242 5644 และ 092 392 4458 ในนามนะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับอีกนะครับที่ คอย นะครับช่วยเหลือลุงมาตลอดก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ มาดีพีชนะครับบายรัชนีรูทินแซดบายมั่งมี แล้วก็ ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บ แล้วก็สมุนไพรวังไพร นะครับ ก๋วยเตี๋ยว นะครับเรือรถนะครับ ของคุณอนุวัฒน์ 01 Channel นะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ